สวัสดีครับ พบกับช่อง Random Addict Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เพราะว่าเราจะมาพูดคุยกันกับเรื่องของการดูการ์ดของแท้และการ์ดของปลอมครับ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจที่ผมได้หยิบยกเข้ามาทำในคอนเทนต์วันนี้ เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆนะครับที่ติดตามอยู่ในทุกแพลตฟอร์มของช่อง Random Addict เลยมีคำถามว่าเราจะดูได้อย่างไร เราจะแยกแยะได้อย่างไรนะครับว่าการ์ดโปเกมอนเนี่ยอันไหนของแท้และการ์ดโปเกมอนเนี่ยอันไหนที่เป็นของปลอมของเลียนแบบนะครับณปัจจุบันเนี่ยทำแทบจะคล้ายกันเลย แล้วก็ดูค่อนข้างยาก แต่มันจะมีจุดสังเกตครับ มีจุดสังเกตระหว่างของแท้และก็ของปลอมนะครับ ไม่ยากครับ วันนี้ทางช่อง Random Addict Channel ครับรวบรวมข้อมูลมาประมาณ 5 ข้อนะครับ ในการสังเกตว่าอันไหนเป็นของแท้และอันไหนเป็นของปลอม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ โอเคครับ เราก็มาดูกันนะครับ ข้อแรกนะครับในการสังเกตความแตกต่างระหว่างการ์ดจริงและการ์ดปลอมนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงข้อแรกกัน มีคำถามเล็กๆน้อยๆให้ทางเพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันนะครับ ว่าให้แยกระหว่างซองด้านนี้กับซองด้านนี้นะครับ อันไหนคือการ์ดจริง อันไหนคือการ์ดปลอมนะครับ ลองคิดไว้ในใจดูนะครับ ให้เวลา 3 วินาทีครับ 3 2 1 ผมเฉลยนะครับ ซองด้านนี้คือของแท้ครับ และซองด้านนี้คือของปลอมนะครับ วิธีการดูครับสำหรับข้อแรกนะครับที่เราจะบอกเลยนะฮะนั่นก็คือเรื่องของตัวแพคเกจจิ้งนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวตะเข็บในการตัด นะครับ แล้วก็เนื้อสัมผัสของพลาสติกของซองนะครับ มาดูกันเรื่องของแพ็กเกจก่อนนะฮะแพ็กเกจเนี่ยถ้าเอามาดูใกล้ๆในกล้องนี้นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือของแท้ ของแท้เนี่ยในการพิมพ์ซองแพ็กเกจทั้งหน้าและหลังเนี่ยจะค่อนข้างชัดเจน แม้กระทั่ง ตัวอักษรนะครับ ดูตัวอักษรนะครับค่อนข้างชัดเจนมากเลย แต่มาดูที่ซองของปลอมนะฮะของไม่แท้นะครับ สังเกตดีๆนะครับว่า ตัวอักษรเนี่ย ถ้าดูด้วยตาเปล่าจริงๆแล้วไม่ได้สังเกตมากเท่าไหร่นะฮะมันอาจจะแทบจะไม่ต่างกัน แต่ว่าของปลอมเนี่ยมันจะมีนิดหนึ่งครับในเรื่องของการพิมพ์ นะครับ การพิมพ์หรือการสกรีนลงไปมันจะมีความไม่ชัด นะครับ ตัวนี้มีความไม่ชัดอยู่ นะ แล้วก็ด้านหลังนะครับ จะแตกต่างจากของแท้เมื่อกี้เลยเดี๋ยวผมมาเปรียบเทียบให้ดู นะครับ ถ้าสังเกตดูตรงช่วงด้านล่างนี้ที่เป็น address แล้วก็ตัวที่เป็นเครื่องหมาย CE เนี่ยมันจะมีความแบบ ความเบลออยู่นะครับ ความเบลออยู่ แต่ถ้าเป็นเทียบกับของแท้นะฮะ ของแท้เนี่ยถ้าเราดูแบบไวๆเลยนะฮะ ดูไวๆเนี่ยทุกอย่างมันชัดเจนหมด นะครับ ถ้าได้สัมผัสกับซองของจริงเนี่ย เพื่อนๆจะทราบได้เลยนะครับว่าการพิมพ์ ตัวอักษรทุกอย่างเนี่ยมันจะแตกต่างกันมากพอสมควร ถ้าสังเกตดูง่ายๆนะครับ ตัวด้านนี้คือของแท้นะด้านบนเนี่ย ด้านล่างคือของปลอม www นะครับเว็บไซต์เนี่ยโปเกมอนเนี่ยเห็นไหมมันจะ ตีทิ้งห่างกันมีช่องไฟนะครับแต่ถ้าเป็นสำหรับของแท้เนี่ย เขาจะใกล้กันเลยนะครับ ดูให้ดีเขาจะใกล้กันเลยนะครับ จุดสังเกตอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของตะเข็บครับตะเข็บของซองนะฮะเวลาที่เราฉีกซองกันมาดูกันดีๆนะครับตะเข็บของซองเนี่ยผมให้ดูของแท้ก่อน เห็นตะเข็บด้านบนซองไหมครับทั้งหัวและท้ายเนี่ยจะเหมือนกันเลย นะครับ ก็คือถูกตัดมาจากผู้ผลิตที่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์เลย จะมีความเนียบนะครับจะมีความเนียบแล้วก็เป็นระนาบเดียวกัน แต่ถ้าเกิดของปลอมเนี่ยร้อยทั้งร้อยนะครับมาเหมือนถุงขนมเลยถุงขนมกรอบแกรบนะฮะ ดูสิครับเห็นไหมเป็นรอยฟันฉลามเนี่ย ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าคลี่ออกมาจากตรงลิ้นมันเนี่ย ตรงนี้ เห็นไหมมันจะไม่ได้มีความเนียนมันเหมือนจะเหมือนเป็นซองพลาสติกธรรมดาแต่ถ้าเทียบกับของแท้เนี่ย ดูสิครับความชัดเจนของตัว จากโรงงานเนี่ยความชัดเจนจากโรงงานเนี่ยมันจะค่อนข้างชัดเจนเลยซึ่งพิสูจน์และเหมาะสมกับการเป็นของแท้จริงๆนะครับ โอเคครับเราก็มาถึงข้อ2กันนะครับในการสังเกตระหว่างของแท้ของปลอมนะครับของแท้ของปลอมเนี่ยนอกจากดูภายนอกแล้วคราวนี้เราจะมาดูภายในกันนะครับภายในเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอากรรไกรตัดให้ดูนะครับเดี๋ยวจะเริ่มจากการตัดด้านบนก่อน นะครับ โอเคเมื่อกี้ที่ผมตัดไปเป็นซองเลียนแบบซองของปลอมนะครับส่วนซองนี้เป็นซองของแท้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเอาการ์ดของปลอมออกมาก่อนนะครับนิดนึงนะ โอเคเอาออกมาแล้วนะครับ <coughs> ผมดึงการ์ดของปลอมออกมาเนี้ยสังเกตไหมอันนี้คือหน้าซองนะฮะอันนี้คือหน้าซองนะ พอดึงออกมาปุ๊บหลังการ์ดขึ้นก่อนนะครับแต่การ์ดโปเกมอนของแท้นะครับ หลังการ์ดจะขึ้นก่อนเราต้องคว่ำซองครับ เห็นไหม แล้วก็จะมี introduction card ขึ้นมานะครับ introduction card ขึ้นมาจะเป็นใบแรกเลย แล้วหลังการ์ดจะขึ้นมาก่อนนะครับถ้าเราคว่ำซอง อันนี้คือจุดสังเกตนะครับของแท้ กับของปลอมนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆสังเกตกันนะครับคืออะไรครับ ถ้าเห็นในกล้อง เห็นไหมฮะผมเอาของปลอมขึ้นมาให้ดูก่อนนะ แล้วผมก็หยิบของแท้ขึ้นมาด้วย ของแท้คือด้านนี้นะครับของแท้คือด้านนี้ของปลอมคือด้านนี้ ความชัดของสีความเข้มของสีนะครับ ของปลอมเนี่ย สีเนี่ยมันจะค่อนข้างซีดและอ่อนกว่าของแท้เนี่ยสีจะค่อนข้างเข้มและก็ชัดเจน นะครับ ถ้าเราเอาเข้ามาดูใกล้ๆผมเริ่มจากของแท้ก่อน ตัวโลโก้โปเกมอนเนี่ยแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของ TM เนี่ยคือ Trademark นะครับค่อนข้างชัดเจนเลยเห็นไหมฮะ ชัดเจนเลยนะครับ แต่พอเรามาดูของปลอมนะครับ เห็นได้ชัดเลย ค่อนข้างเบลอ นะครับ และตัว TM ก็จะไม่ชัด เห็นไหม ใครมีการ์ดอยู่ที่บ้านแล้วดูคลิปนี้อยู่นะครับ ถ้าน้องๆคนไหนมือใหม่และสงสัยหยิบมาเทียบตามได้เลยนะครับ ความชัดเจนมันจะอยู่ตรงนี้ นะ เห็นไหม เห็นไหมครับ เรื่องของสีด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของขอบการ์ด ขอบการ์ดเนี่ยผมให้ดูของแท้ก่อน ขอบการ์ดก็คือเฟรมของมันหรือกรอบรอบนอก เห็นไหมว่ามันตรงมันสมมาตรกัน เนี่ย มันตรงกันหมดเลยนะครับ ความห่างระยะห่าง แต่พอมาดูของปลอมนะครับ มันจะเริ่มมีเบี้ยวๆนิดนึง เพราะการสกรีนเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐาน มันจะเริ่มมีเบี้ยวๆนิดนึง แต่นี่มันอาจจะดูยาก นะ มันอาจจะดูยาก สิ่งที่ดูได้ชัดเจนก็คือเรื่องของสีครับ เรื่องของสีจริงๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหน้าการ์ดกัน นะครับ ทีนี้มาดูการ์ดที่เป็น normal กันครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง จุดสังเกตเลยนะครับ เห็นไหม ถ้าเพื่อนๆดูอ่ะ มันแทบจะไม่แตกต่างกันเลย ถ้าดูแบบไวๆ ดูแบบห่างๆ แต่พอเรามาไล่ดูกันใกล้ๆนะครับ ไล่กันดูกันใกล้ๆนะ อย่างแรกเลย เห็นไหม ตัวอักษรครับ เห็นตรงคำว่า HP ไหม HP ก็คือค่าพลังชีวิตนะครับ ด้านนี้คือของแท้นะ และด้านนี้ขอบเหลืองอ๋อยเลยเนี่ย คือของปลอมนะครับ ดูคำว่า HP กับตัวเลข มันจะไม่มีความเป็นมาตรฐานนะ ดูของแท้เนี่ย ความห่างช่องไฟระหว่างตัวเลขจะดีมาก แต่ถ้าเกิดเป็นของปลอมเนี่ย เห็นไหมคำว่า 100 นะ 0 2 ตัวนี้มันใกล้กันแต่ว่าห่างจากเลข 1 แล้วก็ดูตรง energy ที่เป็นสัญลักษณ์เห็นไหมครับ มันจะดูคล้ำๆหมองๆ ซึ่งถ้าเป็นของแท้เนี่ย layer หรือการเล่น shading อ่ะ มันจะไม่ได้คล้ำไม่ได้หมอง มันจะเป็นสีเลย เนี่ยมันจะเป็นสีขาวเลยเห็นไหมครับ เนี่ยแล้วดูของปลอมนะ ของปลอมมันจะติดเหมือนนึกว่า energy ธาตุมืดเห็นไหม เห็นไหมครับ แล้วก็ดูเรื่องของตัวอักษรด้วย เนี่ย การพิมพ์เว้นวรรคประโยคเนี่ย มันดูไม่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าฟอนต์เขาก๊อปมา เนี่ย การเว้นวรรคช่องไฟมันก็จะดูไม่เรียบร้อยเลย This attack does 20 more damage for each energy แต่พอเรามาดูของแท้ นะครับ ตัวอักษรชัดเจน ตัวอักษรชัดเจนแล้วก็เว้นช่องไฟ ใช้ฟอนต์มีคุณภาพมาตรฐานนะครับ เราดูรู้เลยว่าเนี่ย อันนี้ของแท้แน่ๆ นะครับ แล้วก็จุดสังเกตอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับตัวขอบการ์ดเนี่ย เพื่อนๆดูนะฮะ ขอบการ์ดเนี่ยเบี้ยว ไอตัวเหลืองเนี่ยเบี้ยวมากเห็นไหม มันเบี้ยวอ่ะ แต่พอมาดูของแท้ครับ ตรงเป๊ะ นี่คือจุดสังเกตอย่างหนึ่งนะ จุดสังเกตอย่างหนึ่ง คุณภาพกระดาษแล้ว สีของการ์ดด้วยนะครับ ตัวอักษรนะครับช่องไฟเนี่ยเราดูได้เลย นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราอาจจะต้อง สังเกตกันก็คือสัญลักษณ์ของ Energy นะครับสัญลักษณ์ของ Energy เห็นไหมอันนี้ Energy เนี่ย ถ้าต่อสู้ชัดเจน อันนี้ Energy ไร้สีนะฮะ เนี่ยดูสิ หมองมาเชียว ฉะนั้นเนี่ยเราต้องสังเกตกันนะครับว่าการดูการ์ดปลอมการ์ดแท้แบบบนการ์ดเลยเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาจะให้สังเกตกันกับคำว่าโปเกมอนนะครับคำว่าโปเกมอนของการ์ดแท้ก็จะโปเกมอนปุ๊บมันจะมีตัว E เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ข้างบน ตัว E เห็นไหมเป็นจุดนิดนึงแต่ขณะเดียวกันการ์ดปลอมสมัยนี้เขาก็ทำได้แล้วซึ่งแต่ก่อนน่ะมันไม่มี แต่เนี้ยคุณภาพกระดาษก็ยังสู้ไม่ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันข้อที่3นะครับจุดสังเกตนะ ผม เมื่อกี้ เอาการ์ดฟอยล์นะครับซึ่งเป็นการ์ด rare ประจำซองเนี่ยออกมา จากตัวกองการ์ดเลยนะครับสำหรับการ์ดของแท้เนี่ยผมเกลือนะ <laughs> ขอโทษทีผมเกลือนะครับก็คือได้เป็น rare card มา1ใบนะครับเป็นโปเกมอนตัวนี้นะแดรมป้า ส่วนตัวนี้โอ้โห ดิตโต้นะครับหรือเมตามอน VMAX นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะไปอยู่ในชุดการ์ดไหน ใช่ไหมมันควรจะไปอยู่ในชุดการ์ดไหนแล้วไอ้ VMAX มาเนี่ย <laughs> คุณดูฟอยล์สิเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม ฟอยล์เนี่ย คุณภาพต่ำมากอันนี้ผมเอาไปสะท้อนไฟนะ เนี่ย พอสะท้อนไฟแล้วมันคืออะไรครับ โอ้โหแบบ ไม่มีความสวยงามเลยแล้วก็ดูรู้เลยว่าเนี่ยของปลอมแน่นอนนะฮะของปลอมจริงๆการ์ดระดับ VMAX ตัวนี้นะครับถ้าเป็นเมตามอนผมก็มีเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ไม่ได้หยิบมานะครับ บอกเลยว่า มันจะมี layer ของมิติในการที่เขาจะทำฟอยล์นะครับตัวเมตามอนจะมีรอยนูนขึ้นมานิดนึงด้วยนะแต่พอดูตรงนี้ของปลอมเนี่ยฟอยล์แบบว่าคุณภาพต่ำมากการ์ดนี่อย่างหมองนะครับแต่เทียบกับการ์ด rare ของแท้เห็นไหมอันนี้ผมมาสะท้อนแสงนะ ดูตัวโปเกมอนตรงกลางนะครับเขาจะไม่ติดฟอยล์นะนี่คือลูกเล่น เพราะเขาจะทำให้ภาพนี้มีมิตินะครับของ Official อ่ะแต่ด้านหลังจะติดเป็นฟอยล์เป็น holo หมดนะครับเนี่ยแม้กระทั่งขอบ เห็นไหม ขอบเนี่ยจะเท่ากันและเสมอกันแล้วขอบก็จะสะท้อนแสงอย่างสม่ำเสมอ มันมีวิธีการผลิตที่ค่อนข้างจะเป็น confidential หรือว่าเป็นความลับทางการค้านะครับซึ่ง บอกเลยว่ามันไม่สามารถที่จะ copy กันได้ง่ายๆ 100% นะครับแล้วเทียบเนี่ยผมเอามือเทียบกับน้ำหนักการ์ดเนี่ยไอ้การ์ดของปลอมฝั่งเนี้ย มันดูเบาหยองเลยแต่พอเป็นการ์ดฟอยล์เนี่ยติดฟอยล์เนี่ยมันจะมีน้ำหนัก มันจะมีจุดศูนย์ถ่วงที่ผมอาจจะเวอร์ไปหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้คือเป็นความรู้สึกจริงๆนะครับในการจับการ์ด ก็ข้อ3นะครับเป็นคุณภาพของฟอยล์กับการ์ดที่เป็น holo เราสามารถที่จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าคุณภาพมันต่ำมากครับสำหรับของปลอมนั่นเอง นะครับ โอเคครับสำหรับข้อ 4 นะครับ เราจะมาดูกันนะครับ ก็คือเรื่องของสัญลักษณ์ ต่างๆบนการ์ด ซึ่งเมื่อกี้ข้อ 3 ผมก็มีแอบบอกไปนิดนึงแล้ว แต่ว่าอันนี้เราจะมาเทียบกันแบบช็อตต่อช็อตเลยนะครับ เราไล่ไปดูกันทีละจุดเลยครับ เริ่มจากตัวด้านบนนะครับ ด้านบนเนี่ยถ้าของแท้ตัว HP เนี่ยมันจะเป็นฟอนต์เดียวกันหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวเลขซึ่งเป็น HP ของตัวโปเกมอนตัวนี้นะ แล้วก็จะเป็นตัวธาตุนะครับของเขา ส่วนมาดูของปลอมนะฮะ ของปลอมคือตรงนี้ ดูตรง HP ครับ เนี่ยฟอนต์ก็ตัวเล็กรีบๆไม่แน่นอนนะครับ ตัวเลขก็จะเบี้ยวๆหน่อย นะครับ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยคำว่า 120เนี่ย HP 120 เนี่ย มันจะดูเบี้ยวๆนะครับ แล้วก็ตัวสัญลักษณ์ตัวเนี้ยที่เป็นธาตุเขาอะมันจะหมองเห็นไหม แต่ถ้าเทียบกับของแท้ ของแท้เขาจะมี layer มี shading ที่ขาว ความชัดเจนเลยนะครับ อันนี้ของแท้นะ ส่วนไอ้ขอบเหลืองด้านบนนี่คือของปลอมนะ ผมเทียบให้ดูแบบชัดๆเลยเห็นไหม เทียบให้ดูเลยนะครับ มาดูด้านล่างต่อครับ ตัว weakness นะครับของโปเกมอน โปเกมอนที่แพ้ธาตุ สังเกตเลยนะครับ weakness ของตัวของแท้ การ์ดของแท้ ฟอนต์จะเป็นอย่างนี้นะ จะชัดเจนเลย แล้ว weakness ของการ์ดของปลอมนะครับ ฟอนต์จะคนละแบบกันเลยนะ เทียบดูชัด ฟอนต์จะคนละแบบกันเลยครับ แล้วก็ตัวเลข2เนี่ยมันจะดูแปลกๆนะครับ แล้วตัวเลข2ของของแท้คือด้านนี้นะครับ สังเกตดูดีๆ resistant นะครับ ต้านธาตุอะไรนะทนทานต่อธาตุอะไร นะ retreat นะครับ การหนีนะ เห็นไหม ฟอนต์ของแท้จะมีตัวเล็กกว่านะครับ เนี่ยตัวเล็กกว่า ส่วนฟอนต์ของปลอมเนี่ย retreat เนี่ย ถ้าดูดีๆ มันจะหนากับ resistance อีก ซึ่งมันควรจะเท่ากัน เห็นไหมครับ ว่าของปลอมเนี่ยทำไงก็ไม่เนียน แล้วดูตรงขอบนี้นะครับ ขอบเนี่ยเบี้ยวเลย <laughs> ขอบเนี่ยสีเหลืองนี่เบี้ยวเลยนะครับ เห็นไหมครับ ความแตกต่างมันดูกันอย่างง่ายอย่างชัดเจน และอีกนิดนึงที่ผมเสริมให้ ไอ้การ์ดใบนี้ และไอ้ฟอร์มแบบนี้มันคือ shiny นะครับ มันคือ shiny การ์ด shiny นั่นเอง ซึ่งผมถามว่าการ์ด shiny มันควรจะเป็น rare เป็นฟอยล์ไหม อันนี้มันเป็น normal นะ การ์ดของปลอมอ่ะอีกข้อนึงนะครับที่ผมเพิ่มให้นะ ข้อย่อยก็คือ อะไรที่มันควรจะ rare มันดันไม่ rare อะไรที่มันควรจะ holo มันก็ไม่ holo แต่อะไรที่มันควรจะแบบ เนี่ยอย่างเงี้ยการ์ดมันควรจะ holo มันก็ไม่ holo ใช่ไหมมันดันเอาการ์ด normal มาทำฟอยล์มาทำ holo อย่างเงี้ยนี่คือของปลอมนะครับ อย่างอันนี้ผมให้ดู อันนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นนะเห็นไหม PR เนี่ย ถ้าเกิดมันเป็นการ์ดของแท้นะ นี่มันคือเป็น SR ไปแล้วถูกไหม SR หรือ SAR ไปแล้ว แต่นี่มันคือ normal อ่ะ <laughs> อันนี้คือของ แล้วในซองให้ผมมา2ใบด้วย อันนี้คือของปลอมนะครับซองของปลอมนะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ มัน impossible มากๆ โอเคครับสำหรับข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้ายในการสังเกต ก็ไม่ยากครับ เพื่อนๆสามารถที่จะตัดสินได้ จาก ความง่ายของข้อนี้มันก็คือเรื่องของราคานั่นเองนะฮะ ราคาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นการ์ดของแท้นะครับสำหรับการ์ดโปเกมอนภาษาอังกฤษเนาะ ผมเอาเป็นการ์ดโปเกมอนภาษาไทยดีกว่าที่นิยมเล่นกันในตลาดตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ซึ่งราคาเนี่ยถ้าเป็น Official มันจะอยู่ที่ซองละ 49 บาท นะครับ 77 บาท 160 บาท นะครับแล้วแต่รุ่นของการ์ดนั้นๆ ซึ่งของปลอมเนี้ย ขอประทานโทษ อันนี้20 บาทนะครับ คือผมตอนผมซื้อเนี่ยผมตั้งใจจะเอา มาทำเป็นคอนเทนต์เพื่อที่จะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเฮ้ยนี่นะ ไอสิ่งที่มันมีข้อแตกต่างเนี่ยมันจุดสำคัญเลยการสังเกตก็คือเรื่องของราคา นะครับ ถ้าอยากซื้อการ์ดของแท้ผมแนะนำ ไปที่ร้านที่เป็นร้านยิม ร้านที่ค่อนข้างมีชื่อนะครับ แล้วก็ร้านที่มีการบอกต่อกันว่าอันนี้น่าเชื่อถือได้ แล้วก็จะมีเป็น Official นะครับในช็อปไม่ว่าจะเป็น ตามห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ ตัวแทนจำหน่ายเป็นทางการนะครับ B2S ในอินอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็น Official เลยนะครับในการเป็นตัวแทนผู้จัดจำหน่าย อย่างเป็นทางการเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าไปซื้อก็จะสามารถที่จะไว้ใจได้นะครับ ส่วนร้านการ์ดอื่นๆ ก็ พิจารณาดูนะครับ <laughs> ถ้าเป็นร้านโชห่วยมาแล้วก็มีการ์ดโปเกมอนซองละ 20 บาทวางขายอยู่ เพื่อนๆซื้อมาเนี่ยปลอมแน่นอน นะครับ ก็ถือว่าจบไปกันแล้วนะครับ 5 ข้อ แล้วก็จะมีข้อย่อยๆที่ผมแทรกเข้าไปด้วยนะครับ ในการดูความแตกต่างข้อแตกต่างระหว่างการ์ดจริง แล้วก็การ์ดปลอมนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผม